สวัสดีครับพี่น้องครับได้ยินข่าวว่าข้างนอกคนหลายๆ ได้พาพี่น้องไปเบิ่งสวัสดีครับ โอเคเปิด แต่งหน้าย่างหวานเลยเมื่อไหร่ครับ เมื่อวานนี้เพิ่นบอกเลข
ครับหลายโพด
<laughs> เอาดาวมาพี่น้องเบิ่งข้างหน้าก่อน พี่น้องครับ เต็มเลยครับทางนี้ย่างไปเลยครับผมไม่ย่างออก ป้าปกินว่าพี่น้องลพบุรีหลายวันนี้ครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ป้าสวัสดีพี่น้องทั้งลพบุรีนะครับสวัสดีครับ พาพี่น้องไปเบิ่งหน้าประตูครับ ฟ้ายางไปเลยเลยครับ ลานกว้างมากนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ป้าสอนคนเนาะ แม่นครับ โอ้สุดยอดดี อะไรครับ ทอดกฐินมาบ่ ไปทอดไปทอดกฐินอยู่โคราช แมนแมนมาด้วยทอดกฐินโคราชครับ น้องเองไปกับน้องเอง ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับป้า เอฟ ซี ยูทูบยังไหลเลยครับ ป้าสุดยอดครับ โอ้ปลื้มใจครับปลื้มใจครับ ทีมงานสาวน้อยเป็นแฟนต้องขอบคุณแฟนๆครับทั้งลพบุรีหลายๆนะครับ
บริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดศูนย์พัฒนาศูนย์เสียที่ได้ปัญหาการผู้เชี่ยวชาญร่วมกับกลุ่มระบบราวรุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มผลอะไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
จะเดินเบียดกันแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็ยำทะเลสดๆ ปาด มิกสายแลนร้อยเมตรครับสายแลนร้อยเมตรสุดเลยครับ จากมิกไป เวทีนะครับร้อยเมตรนะครับ ปาดสอนครับ เดี๋ยวไปเบื้องหน้าประตูกันครับ อันนี้หลังมิกนะครับ
บิวเอฟซีรีส์ที่เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกแล้วเลย
ดีว่ามีพื้นที่ให้เพิ่นอยู่นะครับ อันนี้คือ ข้างหลังมิกนะครับ สวัสดีครับ ป้าคนก็หลายนะครับเมื่อนี้ครับ
เฮ้ยโหนงโหนงหลานอยู่นู่น เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปแป๊บนึง
ขอบคุณครับ
ติดตามตลอด
ฟังหมอลำเป็นด้วยเหรอครับ
ไม่ไม่รู้เรื่องเลย
ฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่มา
มา อุ๋งอิงอุ๋งอิง
โอ้โหสุดยอดครับ
ไม่รู้เลยผมฟังไม่รู้จริงๆนะ
ครับ
เดี๋ยวไปหาลูกก่อนลูกอยู่นู่น
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
หล่อเสี่ยนนท์หล่อตัวจริงหล่อ
ครับผม
เหลือบอสโจยังไม่เห็นเลยเนี่ย
ครับครับเดี๋ยวแกก็ออกมา เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับ ตั้งแต่ย่างเข้ามาแล้วพี่น้องครับตั้งแต่แรก ทักทายกันเบิ้งคลิปตลอด ครับ ด้วยพลังรักครับ เอฟ ซี YouTube ฟังหมอลำไม่เป็นเลยอย่างนี้ไหม ป้าบางคนกำลังย่างเข้ามาครับ
สบู่
สอนครับ
ผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอีกอสวยจริงต้องอีกอ
เอาให้เห็นป้าย ไม่เห็น ขอเร็วๆ
ถ่ายรูปคู่รถอุ๋งอิง
เสียนนท์เสียนนท์เสียนนท์
บาด
เสียนนท์หล่ออ่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายถ่าย รู้จักอุ๋งอิงตามอุ๋งอิงตลอด
เดี๋ยวทางนี้ครับทางนี้ต้องถ่ายทางนี้ครับ ต้องถ่ายมาทางนี้ครับ มันย้อนแสง อ๋อออกมาทางนี้ครับ โอ้มาลักถ่ายมาทางลักถ่ายรูปกับรถอุ๋งอิงไหม ขอบคุณครับ
อุ๋งอิงหล่อตัวจริงนะขาวด้วย
ฟังหมอลำเป็นด้วยเหรอครับนี่
เป็น มันรู้รู้จักรู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงพวก
รู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะอุ๋งอิง
ดูทุกคืน
ดูทุกคืน
ดูจนหลับคาโทรศัพท์ กดกดโทรศัพท์ดูหลับโทรศัพท์ร่วง
ขอบคุณครับ ปาดเบื้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นเพราะอุ๋งอิง อ่านะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สาวแสนสวย <laughs> ครับ
โตแท้เจ้าก็รอเนาะ
เบย
ไปถ่ายแล้ว
ปาดคนไหลอีหลี
เนาะ
ครับ
หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งสองสามครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับดูหมอลำให้สนุกนะครับ <laughs> ครับ ป้าพี่น้องขอมาประขาดสายเลยครับ ป้ากำลังลังเข้ามาอยู่บ่พี่น้อง บัตรละหนึ่งร้อยบาทนะครับ พลังรักพลังศรัทธานะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับ สุดยอดครับดูหมอลำเพราะอุ๋งอิงสิไหมพี่น้องครับ ตั้งแต่อยู่สิงห์บุรีแล้วครับ ฟังบ่เป็นแต่ก็มา ครับ
สองรถทั่วสองรถบัส
ขอน้ำเขาก็ได้เนาะ
ก็ได้มากันคิดกัน คิดกัน
มีแต่หีเมียวค่ะ
เอฟ ซี แล้วเนี่ย เอฟ ซี แล้วเนี่ยท่าน
เอฟ ซี สาวน้อย
โอ้ยมักเรามีอาวุธแล้วบัดนี้เลย คุณพี่น้องครับกำลังล้างเข่าล้างเข่าเลยครับ
ดีใจครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทีมงานได้มีโอกาสมาเป็นส่วน
มื่อนี้ซอดแจ้งนะครับ
เป็นดอกไม้ นะครับขอบคุณทีมงานเจ้าภาพ
ขอบคุณพี่น้องชาวลพบุรีนะครับ ที่ให้ความรักความเมตตาครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี อีหล่า น้อยอุ๋งอิงนะครับ สุดยอดอีหลีครับ อันนี้คือหม่องย่างเขาครับหม่องขายตัวอยู่พี่ครับวันนี้ครับ ป๊าดหม่องขายตัวครับพี่น้องครับ ปื๊ด ขายตัวสองฝั่งครับ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านนี้นะครับท่านละหนึ่งร้อยบาท
ท่านละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ท่านละหนึ่งร้อยนะครับด้านนี้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เอาไม่ได้เลยไม่ได้เลยตังตังหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม เจ้าที่เขาอยู่กับเงิน ไม่ได้เดี๋ยวนะ
ซื้อบัตรอยู่ดีแล้วก็ย่างเข้าคุณครับ
ซื้อได้สองฝั่งนะครับซื้อได้สองฝั่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อน
เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับรายวันเก้าสิบเก้าบาทครับรายสามวันสองร้อยเจ็ดสิบบาทบัญชีเดิมไม่เคยเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ กำลังลังกับมันมันเป็นถนนเส้นเดียวครับที่อีเขาเบิ่งหมอลำครับ เกือบกำลัง กำลังบึ้มๆเข้ามาพี่น้อง ครับสวัสดีครับ ครับ อันนี้คือเส้นนี่ถนนเส้นเขาไปเบิ่งหมอลำเส้นเดียวครับ
มีเบอร์ไอ้นุ่นไหม
ปาด เป็นหมื่นผมว่ามือนี้ครับ เดี๋ยวรอฟังยอดคนนะครับ ว่าอีเพิ่นจะได้คนเท่าไหร่ ทางเขามาบักยางเลิกเลยครับเป็นเป็นเขามาในเขาไปครับ แต่ก่อนก็มีแต่พี่น้องอีสานเนาะครับเบิ่งหมอลำเดี๋ยวนี้ครับบ่เลือกแล้วครับ เพราะอุ๋งอิ๋ง สุดยอดอีหลีครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องทำนี้ครับ